เวลานี้เป็นยิ่งเป็นเรื่องของคารวาตเข้ามามีอำนาจมีบทบาทอันใหญ่หลวงเพื่อทำลายศาสนาไม่ได้บอกว่ามาส่งเสริมศาสนานะมาเพื่อทำลายมีคารวาตเข้ามาเป็นหัวหน้าหัวตาดีไม่ดีจะตั้งสังฆราชเข้าไปอีกนู่นคารวาตครั้งที่มันเจ่งขนาดไหนอืม,มามีอำนาจบีบบังคับพระเจ้าพระสงฆ์คู่ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบมีอยู่มากมายให้เหลือดร่อนวุ่นวายตามตาม,ตามกันหมดทั่วประเทศไทยเห็นหรือยัง นี่แหละค,คือคือความเวลวร้ายนี่มันเข้ามาข่อกวนเวลานี้ <c oughs> ท่านอยู่ในป่าท่านเคยออกมายุ่งมาหลายท่านอยู่ในปาาน่าท่านังได้อุตส่าห์ออกมาเพราะเห็นแก่ากจจ่จรําไม่อย่างนั้นจะล่มจมไปหมดถ้าไม่มีผู้ต้านทานดูช้าล,ล้างเอาไว้จะล่มจมไปตามกำบหกด,ด้วยจะเพราะความเวลวร้ายของพวกนี้พวกเปรีปพวกผีนี่ยิ่งกําลังทําลายเวลาน,นี้กําลังยกคารวะขึ้นเป็นนายเหนือหัวพระ เี่ยวเหยียบหัวพระทุกวงการของศาสนามีนาทําอยยังยกเป็นรัฐบาลออกมาด้วยเป็นอำนาจของรัฐบาลบีบเข้ามาซึ่งรัฐบาลทั้งหลายนะั้นท่านเป็นคนดีอยู่มากมายนะในวงรัฐบาลแต่มีตัวสาคัญสา,าคัญที่เล่เทเป็นมู่เป็นคู่เข,ข้าไปแทรกนในวงรัฐบาลก็เอาตัวนี้ออกมาอวดเอานามของรัฐบาลมาอวดรัฐบาลสั่งอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นเห็นไหม <c oughs> ใครมันก็รู้ด้วยกันทุกคน มันก็คนด้วยกันทําไมก็ไม่รู้มันเอามาอวดแล้วก็เยียบไปเรื่อยนะเวลานี้กําลังคารวาัตเป็นเจ้าอานาจบาทหลวงมาบีพอพระพูดง่ายๆว่างี้เลยพระท่านปฏิบัติต่อกันมาสักเท่าไหร่ท่านมีความสงบลมเย็นขนาดไหนเห็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระป่าอืได้ชมเชยท่านตลอดมากเพราะท่านดําเนินตามหลักตามหลักวินัยจริงๆอืม